สิบห้า องค์กรประชาธิปไตยประชาชน ออกแถลงการณ์จี้นายกอิ๊งค์ลาออกรับผิดชอบคลิปฉาว เครือข่ายองค์กรประชาธิปไตยและเครือข่ายภาคประชาชน สิบห้า องค์กร ออกแถลงการณ์ระบุว่า สืบเนื่องจากปัญหาความขัดแย้งระหว่างตระกูลชินวัตรผู้นำรัฐบาลไทย และตระกูลฮุนเซน ผู้นำกัมพูชา ทั้งตามที่การเจรจาลับของนายกรัฐมนตรีไทย กับอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาถูกเปิดเผยขึ้น และที่ยังไม่มีการเปิดเผย และเกิดปัญหาความชอบธรรมทางการเมืองของนายกรัฐมนตรีที่ขาดความไว้วางใจจากประชาชน ในวิกฤตการณ์ปัจจุบันที่ผูกพันกับผลประโยชน์ประเทศชาติ เครือข่ายองค์กรประชาธิปไตย และเครือข่ายภาคประชาชน ตามรายชื่อด้านท้ายนี้ ขอเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีแสดงความรับผิดชอบ ตามหลักการประชาธิปไตย และวัฒนธรรมการเมืองในประเทศอารยะ โดยมีข้อเรียกร้อง หนึ่ง ขอเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออก เพื่อแสดงความรับผิดชอบทางการเมือง เนื่องจากเป็นความผิดเฉพาะบุคคล เพื่อรับผิดชอบการกระทำของตนเอง สร้างมาตรฐานความรับผิดทางการเมืองตามระบอบประชาธิปไตย ซึ่งเป็นทางออกที่ดีที่สุด และเปิดให้มีการเลือกนายกรัฐมนตรีใหม่ ตามครรลองของระบอบประชาธิปไตย สอง ขอคัดค้านอำนาจนอกระบบทุกรูปแบบในการแก้ปัญหา รวมทั้งการรัฐประหารโดยผู้นำกองทัพ หรือกลุ่มบุคคลใด ๆ ซึ่งถ้าเกิดขึ้นจะนำไปสู่ความล้มเหลวซ้ำซากของประเทศไทย และขาดเสถียรภาพทางการเมือง ที่จะสร้างความเชื่อมั่นต่อประชาคมโลก สาม ขอเรียกร้องให้รัฐบาลและรัฐสภาดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่เป็นปัญหาและอุปสรรคในการแก้ปัญหาทางการเมืองโดยทันที เพื่อนำไปสู่การการเปลี่ยนแปลงตามครรลองประชาธิปไตย และการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เป็นประชาธิปไตย ซึ่งจะทำให้ประเทศไทยเดินหน้าต่อไปได้อย่างสง่างาม เชื่อมั่นในประชาธิปไตยและสิทธิเสรีภาพของประชาชน คณะกรรมการรณรงค์เพื่อประชาธิปไตย คอรป เครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชัน คปต เครือข่ายศิลปินเพื่อประชาธิปไตย เครือข่ายประชาธิปไตยทางเศรษฐกิจ เครือข่ายประชาชนปกป้องประเทศ เครือข่ายสังคมนิยมประชาธิปไตย มูลนิธิสันติภาพและวัฒนธรรม มูลนิธิประสานวัฒนธรรม ซี อาร์ ซี เอฟ มูลนิธิเพื่อสิทธิมนุษยชนและการพัฒนา เอ็ม เอส พี สถาบันจิตภูมิศักดิ์ สถาบันสังคมประชาธิปไตย สมาพันธ์คนงานรถไฟไทย สมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ เอส อาร์ เอส สมาคมเครือข่ายช่วยเหลือทางกฎหมายเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซีลอ องค์กรกลางเพื่อประชาธิปไตย พีเน็ต